สวัสดีครับโปรช่อง Dadaiรีวิวนะครับ มากันที่คลิปนี้เลยนะครับทุกคนมา เห็นกล่องกันแล้วนะครับ แบบนี้ว่า Dadai นะครับ เอาตัวนี้มาให้ได้ดูกันนะครับ โอ้ยบอกเลยว่ามากันแบบใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับนี่เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวนี้ก็คือ Blokees นะครับเป็นงานของชินคาเมนไรเดอร์นะครับ ที่เขามีความพิเศษมากในกล่องนี้ก็คือเขาให้ทั้งตัวของชินคาเมนไรเดอร์มานะ แล้วก็ยังให้ Shin Cyclone มาด้วย เรียกไงว่าซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งก็คือได้ตัว แล้วก็ยังได้มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ ซึ่งมีความเท่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่เคยดูชินคาเมนไรเดอร์ในฉบับภาพยนตร์มาแล้วนะก็คงคิดว่าน่าจะชื่นชอบตัวนี้พอสมควรนะ <laughs> จริงๆนะ ทีเดียวเชียวเลยแหละ Dadaiชอบคาเมนไรเดอร์มากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ กล่องเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Blokees นะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์ที่จีนเขาได้มานะครับ แล้วก็มีคำว่าชินคาเมนไรเดอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากล่องเนี่ยเท่มากเลย เป็นรูปของชินคาเมนไรเดอร์นะ แล้วก็ขี่ Shin Cyclone เนี่ยแล้วก็มีการตวัดชวัดเฉวียนนี่แบบนี้ โอ้โหแบบ เหมือนความเป็นจีนอะตวัดน้ำหมึกแบบจีนอะใช่ไหมทุกคนดูเท่มากๆเลยนะครับ ข้างล่างก็เขียนว่าชินคาเมนไรเดอร์เป็นภาษาจีน เอ้ย เป็นภาษาญี่ปุ่นสิ <laughs> นะครับ และนี้อยู่ในซีรีส์ที่เรียกว่า Hero Figure and Series 10 นะครับ ก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากครับเอาเขียนว่าเป็น Blokees Shin Kamen Rider ก็พอนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีอย่างนี้เลยทุกคนนี่มีรูปของชินคาเมนไรเดอร์หน้าตรงนะครับ ขี่ Shin Cyclone อยู่ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เขาก็จะมีรูป artwork สวยงามแบบนี้นะครับนี่ถ่ายกับมอเตอร์ไซค์ Rider Kick แล้วก็ความพิเศษคือมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ย มีพลังไอพ่นออกมาด้วยนะถึง 6 อันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ทำออกมาดีนะดูเด็เท่ปะล่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันอีกทีนึงนะ ส่วนฝั่งนี้ทุกคนเลยก็จะเป็นแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็มันกำลังเหาะอยู่บนอากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยใครอยากได้นะ Dadai จะติดลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็แน่ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะว่าข้างในมีอะไรยังไงกันบ้าง แต่ Dadai บอกก่อนนะว่า Dadai ได้แกะแล้วประกอบออกมาบางส่วนแล้วนะครับ ไป แกะกันออกมาแล้วครับทุกคน Dadai ได้ทำการ แยกส่วนต่างๆของถุงที่เขาให้มานะซึ่งเขามีกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยในถุงจริงๆมีอยู่3ถุงนะ1 2 3แบบนี้นะครับแต่ Dadai แยกออกมาเป็น3ถุงเพราะว่าตอน Dadai แกะถุงออกมา Dadai แกะแบบบ้าคลั่งมากแล้วก็ละเลงไปซะเละเลย <laughs> เทรวมกันไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้หาชิ้นส่วนแอบยากนิดนึงแต่ถ้าใครอยากดูเรื่องการประกอบนะไปดูที่ Shorts ของช่อง Dadai รีวิวได้นะครับ Dadai ประกอบเอาไว้ใน Shorts นะครับไปดูเลย ซึ่งถุงนี้ ก่อน Dadai ได้รวบรวมเฉพาะชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ Shin Cyclone จะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นใน ตัวของชินคาเมนไรเดอร์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นถุงที่แบบมีอะไร ที่เขาให้สำรองมานั่นเองนะครับซึ่งถุงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ นะเดี๋ยวประกอบแบบคร่าวๆให้ดูกันนะครับเราไปดูอื่นก่อนนี่มีการ์ดให้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดในรูปร่างของชินคาเมนไรเดอร์เท่มากๆนะครับนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ Shin Cyclone มอเตอร์ไซค์คันนี้ความพิเศษก็คือเขาจะมีไฟหน้าอยู่4ดวงนะครับ ซึ่งปกติเขาจะมีแค่2ดวงพอนะอันนี้เขามีถึง4เลยนะนี่ดู แล้วก็มีสัญลักษณ์ของช็อกเกอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ช็อกเกอร์เป็นคนสร้างคาเมนไรเดอร์นะทุกคน ตัวร้ายนะเนี่ยโลโก้แบบเนี้ย เท่ทีเดียวเชียว <laughs> นะครับ ก็ให้การ์ดมาสะสมด้วยนะครับ ต่อไป เขาก็จะมีเป็นคู่มือ handbill มาให้เราเอาไว้ประกอบโดยง่ายๆนะครับ เนี่ยก็จะมี ใส่หน้าแบบนี้นะ ดูหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีโครงสร้าง structure มาบอกว่าให้ประกอบตัวเขาทำยังไงใส่หัวอะไรยังไงแล้วก็มอเตอร์ไซค์อะไรยังไงนะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นการประกอบมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประกอบไม่ยากหรอกนะครับประกอบไม่ยากเลยใครที่แบบชื่นชอบคาเมนไรเดอร์หรือชินคาเมนไรเดอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ คิดว่านะ ควรค่าแก่การสะสมตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนจะเชื่อใดๆนะไปดูกันนะว่าประกอบแล้วจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากถุงนี้กันก่อนถุงนี้ก็จะเป็นใน ตัวของ ชินคาเมนไรเดอร์นะครับที่เขาให้มา เดี๋ยวได้ประกอบทั้งหมดให้เสร็จก่อนแล้วมาดูกันนะครับ แทแดนเรียบร้อยครับ Dadaiประกอบตัวของชินคาเมนไรเดอร์เรียบร้อยนะครับนี่ ตัวของเขาเนี่ยจะประมาณนี้บนเล่นบนมือได้อย่างสบายใจเลยนะเนี่ยกำได้ดีเลยอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เท่มากๆเลยนะของตัวนี้นะก็คือในดูส่วนหัวเขาเนี่ยนะครับ เขาทำ detail ออกมาได้ดีนะ ส่วนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แหลมเปียวซะทีเดียวนะ แต่เขาก็ทำเป็นบล็อกอะรูปแบบของเขานะครับ แล้วก็ตรงตาเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ตามา2แบบนะทุกคนเนี่ย2แบบ2สีแบบนี้เป็นตาของแมลงนะ เราจะเลือกเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ยากเลยแค่ก็เอาชิ้นส่วนของอันนี้ไปใส่อันนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังเขาก็จะมีเป็นผมปล่อยๆจะงอยปล่อยๆแบบเนี้ยลากใส่มาให้นะ อยากเล่นแบบไหนก็ไปเปลี่ยนกันได้นะครับ ที่สำคัญให้เขาสำรองมาด้วยแหละ ใน เขาสำรองอีกอันหนึ่งเห็นไหม กันหัก เขาเลยให้เป็นอะไหล่มานะทุกคนอันนี้เขาใส่ใจมากเลยในการ <laughs> เล่นของพวกเราซึ่งอาจจะ พลั้งมือทำหักจนได้นะ <laughs> นะครับ ส่วนของหัวสามารถที่จะหมุนได้แบบนี้นะครับนี่ความเท่เหมือนเดะแป๊บแป๊บเหมือนเดะแป๊บแป๊บเลยนะฮะ ส่วนของผ้าพันคอเขาจะให้มาเป็นทรงเดียวนะและผ้าพันคอเป็นยางนะครับนี่ยาง สามารถที่จะไปข้างหลังนี้ก็ได้ นะหรือมาข้างหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่นอกจากนี้นะหน้าอกเขาเนี่ยก็จะให้เป็นสีแบบนี้ตรงตามต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะครับนี่แต่ก็ขยับอะไรไม่ได้ นะฮะ ช่วงของแขนกันบ้างนะครับแขนเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างของการประกอบคล้ายๆกับตัวต่อประกอบ ยี่ห้อหนึ่ง <laughs> ละกันเนาะเนี่ยเราก็จะหมุนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อแขนก็สามารถที่จะงอได้และมือที่เขาให้มาก่อนเนี่ยจะเป็นมือแบบเอาไว้จับมอเตอร์ไซค์แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะเนี่ยสองข้าง จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ ส่วนที่สวยมากเลยนะก็คือเข็มขัดครับทุกคน New Cyclone เฮ้ยชิน New Cyclone หรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เรียกว่าอะไรเนี่ย เขาทำแบบลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะแค่เราอ่ะเอาชิ้นส่วนไปประกบกันแค่นั้นเองไม่ต้องติดสติกเกอร์เลยทั้งตัวเนี่ยไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับ โอ้ดีแท้ทีเดียวเชียวนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะมีเป็นเหมือนปีกแมลงอยู่ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม เข็มขัดประมาณนี้นะส่วนของขากันบ้างขานะ ยกได้สูงงี้เลยจ้า <laughs> อย่างนี้เลยทุกคน ดีแท้ ดีมากๆนะครับแล้วก็หมุนได้แบบนี้งอได้อย่างนี้เลย เนี่ยงอไปข้างหลังนี้เลย แล้วก็ข้อเท้านะสามารถหมุนได้อะไรได้นะเขาทำเข่ามา2 step นะทุกคนเนี่ย1 2 step เนี้ยก็เลยทำให้งอได้ขนาดนี้นะ อันนี้คิดมาค่อนข้างดีมากทีเดียวเชียวนะทุกคน เดี๋ยว Dadai ไปเปลี่ยนมือแบบท่าแปลงร่างให้ดูดีกว่าเนาะ เปลี่ยนมือกันแล้วเราลองทำท่าแปลงร่างกันดูนี่ ก็จะแปลงร่างได้แบบนี้นะครับท่าแปลงร่างเขา ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนี่ย มันอาจจะติดตรงข้อตรงอะไรนิดนึงนะแต่ก็ทำออกมาได้ดีนะเนี่ย ท่ายืนจะประมาณ เนี่ยรุ่นเก่าประมาณนี้นะทุกคน เท่ดีเหมือนกันนะ ส่วนของมือเนี่ยนอกจากมือขี่แฮนด์มอเตอร์ไซค์มือแบแบบนี้แล้วนะเขาก็ยังจะให้มืออันนี้มาด้วยนะ เป็นมือกำหลวมๆนะครับ มาอีกคู่หนึ่งนะทุกคนเท่ากับให้มือมาทั้งหมด3คู่เนาะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำท่าขึ้นไปนั่งบน มอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะเขาจะกางแขนออกแบบนี้นี่มองจากด้านข้างเดี๋ยว Dadai ทำท่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทำออกมาค่อนข้างดีนะ Dadai ลุ้นแบบว่าเฮ้ย จะมี ชินคาเมนไรเดอร์ V2 ไรเดอร์ 2 ออกมาหรือเปล่า ขอให้มีนะแล้วก็ขอให้ทำมอไซค์ออกมาด้วยนะจะแจ่มมากแล้วจะวางคู่กันเล่นพร้อมกันเลยนะครับ ชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยถ้าทำเป็นภาคต่อๆไปออกมาได้อีกนะจะดีมากๆเลยทุกคนแต่ใดก็หวังอยู่นะ เนาะ ต่อไปเราจะไปดูมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับเนี่ยถุงนี้ใดทำออกมานะครับมีชิ้นส่วนแบบเนี่ย จริงๆชิ้นส่วนมันเยอะกว่านี้เยอะนะนี่ <laughs> แค่บางส่วนที่เอามาประกอบกันเป็นส่วนๆแล้วอะไรเงี้ยอย่างเช่นเนี่ย ล้อเอยอะไรเอยแล้วก็เนี่ยไอพ่นเลยก็ประกอบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะประกอบแบบเร็วๆให้ดูกันนะครับ แน่เสร็จแล้วครับประกอบเป็น Shin Cyclone ออกมาแล้วครับทุกคนนี่หน้าตาข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะหมุนรอบให้ดู นะครับ เขาทำออกมาสัดส่วนค่อนข้างดีนะเนี่ยเมื่อเราเทียบกับ ชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยยืนคู่กันกับมอไซค์ได้เลยนะทำสัดส่วนออกมาใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะทุกคนประกอบไม่ได้ยากนะครับในคู่มือเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง Shin Cyclone เนี่ยเขาสามารถที่จะนี่งอตรงนี้ได้ด้วยนะ ร้ายเหลือเกินนะครับ งอนี่ข้างหน้าอย่างเงี้ย เท่ดีนะ แล้วก็ตรงนี้นะสามารถที่จะเด้งขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหมเป็นโชคเขาทำออกมาใช้ได้เลยนะครับให้ดูสมจริงสมจริงแบบเนี้ย อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำสีสันออกมาได้สวยสดงดงามมากๆนะทุกคนนี่ได้หมุนรอบๆให้ดูนะ เนี่ย แหมสมค่าแก่การ pre-order จริงๆนะครับ ชิ้นนี้นะดีสวยงามเท่มากๆล้อก็หมุนได้ด้วย เนี่ยหมุนได้ทั้งสองล้อเลยนะครับ เขาก็ยังให้ฐานมาด้วยนะทุกคนฐานเนี่ยเอาวางเนี่ย วางไว้กับล้อแบบนี้นะ นี่แล้วก็สามารถที่จะวางได้ แบบนี้ เอาวางที่พื้นให้ดูแบบนี้วางโชว์ได้อย่างนี้นะครับดีเลยทีเดียวเชียว และก็ยังมีไอพ่นมาให้ด้วยนะ6อันแบบนี้เดี๋ยวเราได้ประกอบเลยนะ6อันเนี้ยก็สามารถเสียบเข้าไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน นี่ข้างหนึ่งแล้วเห็นปะ ข้างหนึ่งแล้ว เอาให้ครบก่อนเลยนะ เขาทำออกมาเนี่ยดูแล้วแบบ ซื้อกล่องเดียวเนี่ยทุกคนต้องได้ของคุ้มๆค่าคุ้มๆเลย จุกๆแน่นๆเลยซึ่งจุกจริงบอกเลยอันเนี้ย ดีเวอร์นะครับ เนี่ย แฟบนี้เป็นไอพ่นแบบ แหลมเปียวแบบนี้ เฟี้ยวฟ้าวมากกระตูเลย <laughs> เจ๋งมากเลยนะครับอันนี้นะ ถ้าใครอยากดูวิธีการประกอบก็ไปดูที่ Shorts ของ Dadai รีวิวนะครับไปดูกันอีกทีนะต่อไป Dadai จะเอาชินคาเมนไรเดอร์ไปขี่อยู่บนนี่เลย Shin Cyclone นะครับ วิธีการนะเราก็เอาขึ้นไปวางแบบนี้แหละ อย่างนี้เลย แต่เราต้องงอขาให้เขานิดนึง เนี่ย เขาให้ขาตั้งมอไซค์มาก็จริงนะแต่มันน่าจะมีขาตั้ง ให้สำหรับตอนเราขี่หน่อย <laughs> อันเนี้ยเขาไม่ได้ทำมาให้นะทุกคน เนี่ย มันก็อาจจะนั่ง ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะหรือ Dadai ทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูอีกที อ้อก่อนอื่น Dadai ต้องเปลี่ยนมือก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นมือที่เอาไว้จับแฮนด์ทุกคนเพราะว่า ตัวมือที่จับแฮนด์เนี่ยจะช่วยมากๆเลยในการทรงตัวนะของชินคาเมนไรเดอร์ที่เวลาอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูว่าที่ Dadai บอกเนี่ยมันคือยังไงนะใน ทำท่าขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนเลย อย่างนี้เราก็วางลงไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามือเขาติดไปกับบนแฮนด์ที่เขาให้มาแบบนี้ นี่ เรียบร้อยเท่ไหมล่ะเนี่ยที่บอกก็คือต้องมีแฮนด์ นี่มือกับแฮนด์เนี่ยเสียบเข้าด้วยกันแบบนี้สองข้างนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อกที่เอาไว้ให้ชินคาเมนไรเดอร์เราเนี่ยยึดติดอยู่กับตัวมอเตอร์ไซค์ได้เพราะว่าตรงขาเขาไม่ได้มีอะไรมาให้วางเนี่ยสองข้างเนี่ย ไม่มีอะไรมาให้วางฉะนั้นเนี่ยตรงแฮนด์สำคัญมากเลยนะครับนี่หันมานิดนึง นี่ผมคือชินคาเมนไรเดอร์ครับทุกคนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ Dadai รีวิวก็หน่อยนะครับ <laughs> แอบมาโปรโมทให้เหรอ อันเนี้ยเข้ามาเท่มากเลยครับทุกคนโอ้โหบอกเลยใครเป็นแฟนคาเมนไรเดอร์หรือชินคาเมนไรเดอร์อะไรเงี้ยนะ ของต้องมีจริงๆครับอวยเลยบอกอวยยศมากๆนะเนี่ยหมุนรอบ ให้ดู แล้วก็อย่าลืมสั่งใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ นะ นี่วางครบถ้วนเลยอย่างนี้ นี่ Dadai ถ่ายจากมุมบนนะเอาวางให้ดู นี่วางอย่างนี้เลยทุกคนเท่มากๆเลยนะครับ ขอให้แบบไรเดอร์2ออกมาด้วยนะ Dadai จะเก็บเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากให้มีแบบ Blokees เนี่ยทำชินคาเมนไรเดอร์หรือคาเมนไรเดอร์ตัวอื่นออกมาเยอะๆเลยนะ แล้วจะรออะไรนะคือไรเดอร์แบล็กเลย Dadai ชอบมากนะทำออกมาพร้อมกับ Battle Hopper เลยนะจะเจ๋งเฟี้ยวสุดๆไปเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบชินคาเมนไรเดอร์แบบ Dadai นะ ก็ สามารถที่จะไปหาซื้อได้ตาม ลิงก์ที่อยู่ใต้ description นี้ตามที่ Dadai บอกเลยนะไปหาซื้อ รีบกดสั่งเลยกลัวของจะหมดเหมือนกันนะไม่รู้จะหมดเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือของจะส่งช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รีบๆด่วนๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันอีกทีนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบมากๆก็ Super Thanks กันเข้ามาได้นะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ Dadai จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีนะครับ